สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกั๋นอีกครั้งนึ่งนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับเนาะ หรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจ๋ำสัปดาห์ด้วยกั๋นนะครับ ครับ สำหรับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ก็เพิ่งผ่านพายุนะครับ หนองฟ้าเนาะ ผ่านไปละ อากาศเริ่มปลอดโปร่งขึ้นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องต่างจังหวัดแล้วครับ เป๋นอย่างใดพ่องเนาะ หลังจากพายุเข้ามาแหมลูกละนะครับ มีอย่างใดก็เอิ้นกั๋นมานะครับ เป๋นอย่างใดพ่องนะครับ วันนี้เฮามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ก็ร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ หรือร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ ร้านติดถนนสายท่าล้อห้วยเป้ง กิโลเมตรตี้ 8 นะครับเนาะ ฝั่งนี้มุ่งหน้าไปตางอำเภอเมืองปานนะครับ หรือน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ ฝั่งนี้มุ่งหน้าไปทางเทศบาลเมืองลำปางนะครับ ติดกับร้านข้าวแต๋นธานีนะครับ เซาะหาบ่เจอโทรมานะครับ 081-366-2756 นะครับ ส่วนอุปกรณ์มือสองนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้เนาะ อุปกรณ์มือสองเนาะครับเนาะ หลากหลายรายการ โทรสอบถามเป๋นอย่างเป๋นอย่างเอาเนาะครับเนาะ อัปเดตรถตี้ปอขายได้ก่อนนะครับ 36 SP นะครับ คานโค้งนะครับ รถปี๋ 57 นะครับ ใจ๊งานไป 1,600 ชั่วโมง สายไม้คานมานี่ผมจัดก๋านเปลี่ยนหื้อละนะครับ แล้วก็มีเก็บสีคาน ชุดใบดันหื้อนะครับ ใช้งานมา 1,600 ชั่วโมงนะครับ เกียร์เดิมๆ นะครับ นี่ผมเซอร์วิส เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองอย่างหื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ราคา 279,000 บาทนะครับ 279,000 บาทนะครับ ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ใบดันนะครับ กับตั๋วผานใหม่ของ LCS นะครับ ก็นี่ท่อนคลัตช์ยังบ่เกยตัดเลยนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัด เครื่องเกียร์เดิมๆ นะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ คูโบต้า L5018 SP นะครับ คันนี้จดป๋ายปี๋ 64 นะครับ รถชุดบนนี่สีเดิม ล้อสีเดิมนะครับ มีเก็บแค่เฉพาะในส่วนของใบมีดนะครับ สีนะครับ ผมปาดูรอบคันนะครับ นะ คันนี้ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ คันนี้ใจ๊งานไป 900 กว่าชั่วโมงนะครับ รถจดทะเบียนตี้ลำปางเนี่ย อำเภองาว จังหวัดลำปางนะครับ เปิ้นทำข้าวโพดนะครับ ทำไร่ข้าวโพดมานะครับ ท้ายก็สีเดิมๆ นะครับเนี่ยครับ ท้ายสีเดิมๆ แห้งๆ ยังบ่เกยแกะ บ่เกยเตะอะครับ เครื่องเกียร์เดิมๆ ครับ แป๊บเปิ๊บเดิมนะครับ ชุดคันหน้าเดิมนะครับ ล้อยาง ยางนี่ก็ยางหน้า 80% ยางหลังก็ 85% บวกนะครับ ลูกหมากเดิมอยู่ครับ ยังแน่นๆ อยู่นะครับ ใผเซาะหาอยู่นะครับ คันนี้ผมจัดโปรอยู่ตี้ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้น ใบดันหน้า แล้วก็ผานหกตราช้างเนาะครับเนาะ คันถัดไป เอาเป๋นคันนี้ก่อนก็ได้นะครับ L4018 SP คันนี้ปี๋ 63 นะครับ มีเก็บสีชุดคันล่าง แล้วก็ล้อมาสีหัวเก๋งสีเดิมนะครับ เครื่องมาร์กเดิมครบนะครับ ยังบ่เกยแกะเตื้อนะครับ คันนี้ใช้งานไปประมาณ 1,600 ชั่วโมงอะนะครับ ประมาณ 1,600 ชั่วโมงครับ ท้ายเดิมๆ นะครับ ใผหาอยู่นะครับ 40 SP นะครับ ยังบ่เกยตัดถอดเลยเด้อ นี่นะ ครับ คันนี้เปิดราคาเบาๆ นะครับ 370,000 นะครับ 370,000 บาท 370,000 บาท ยางหน้าเปลี่ยนมาใหม่หนึ่งคู่นะครับ ใผเซาะหาอยู่นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผาน 5 ตราช้างนะครับ ส่วนคันนี้ L5018 คันนี้เป็นตัว DT นะครับ รถจดปี 62 นะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ รถสีเดิมทั้งคันเนาะ ผมเปลี่ยนยางหน้าใหม่หื้อกู้นึ่งนะครับ ยางหลังก็ประมาณ 65% 70% อยู่นะครับ ชุดคานหน้าเดิมๆ นะครับ ล้อกระทะสีเดิม มีแตกมีร้าวนะครับ คันนี้ใจ๊งานไปประมาณ 1,700 ชั่วโมง หรือ 1,600 เนี่ย ผมจำบ่ได้นะครับ มัน 1,600 ชั่วโมงอะนะครับ ท่อนคลัตช์บ่เกยตัดเนี่ยนะครับ เครื่องเดิมๆ นะครับ สีมาร์กเดิมนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ กระทะล้อเดิมๆ นะครับ ใผเซาะหาอยู่ L5018 DT จดปี 62 คันนี้แค่ 49,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ท้ายเดิมๆ นะครับ ยังบ่เกยรื้อบ่เกยถอดเตื้อนะครับ เนี่ย พาไปดูเครื่อง เครื่องเดิมๆ นะครับ แป๊บเดิมนะครับ แป๊บเดิม มีแตก มีร้าว มีคดเสียลูป ผิดเสียลูปนะครับ คันหน้าสีเดิมนะครับ นะ เนี่ยครับ คันล่างครับ เดิมๆ นะครับ นะ คันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนมันเครื่องกรองอย่างหื้อนะครับ คันนี้ 49,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ 50 DT นะครับ คันถัดไป คันนี้ก็ได้นะครับ คูโบต้า L5018 SP นะครับ คันนี้รถจดปี 66 ครับ รถจดปี 66 ชุดยางเป็นยางดันลอปนะครับ เป็นยางดันลอปมานะครับ คันนี้สีเดิมๆ ทั้งคันนะครับ คันนี้รถใช้งานไปเพียงแค่ 500 ชั่วโมงนะครับ รถใช้งานไป 500 ชั่วโมง ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ สีเดิมๆ นะครับ ห้องโดยสารสีสันเดิมนะครับ กระทะล้อสีเดิมนะครับ สวยๆ เลยนะครับ ท้ายนะครับ ชุดท้ายก็เดิมๆ แห้งๆ ครับ นี่ครับ เดิมๆ แห้งๆ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ รถจดปี 65 นะครับ กระทะล้อเดิมๆ นะครับ ใช้งานไปแค่ 500 ชั่วโมง คันนี้ 550,000 550,000 แป๊บเดิมๆ นะครับ ใสๆ อยู่เลยนะครับ ชุดคันล่างเดิมๆ นะครับ ใผหารถเดิมอยู่ รถสีเดิมๆ นะครับ สภาพใหม่ รถปีหนุ่มนะครับ 550,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผาน 6 เนาะ ส่วนคันถัดไปนะครับ L5018 SP นะครับ คันนี้ก็งามแหมคันนึ่งนะครับ รถจดปี๋ 67 นะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมๆ เลยนะครับ คันนี้ใจ๊งานไป 500 ชั่วโมงนะครับ 560,000 บาท มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหกนะครับ ท่อนคลัตช์ไม้แกตัด หัวน็อตเดิมๆ หมดนะครับเนี่ย ห้องโดยสารสีสันเดิมหมดอะ สีสวย รุ่นขยับฐานล้อได้เนาะครับเนาะ ใผเซาะหาอยู่นะครับ ท้ายเดิมๆ นะครับ ท้ายเดิมๆ ชุดโซ่นะครับ โซ่คางอย่างเป๋นของศูนย์หมดนะครับ เดิมๆ นะครับ นี่นะ ใผหาอยู่ รถสภาพใหม่มากเลยนะครับ 560,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างเฮือนะครับ พวกชุดนี้คือสีเดิมหมดนะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ มากเครื่องครบๆ นะครับ แป๊บใสๆ นะ แป๊บเดิมโรงงานนะครับ ชุดคันหน้าเดิม ก็นี่มาครับ ชุดยางของโอตานี่นะครับ ประมาณ 85% บวกเลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ สำหรับ L5018 SP นะครับ ปี 67 นะครับ ประกันศูนย์ยังเหลือนะจ๊ะ ส่วนคันถัดไปก็จะเป๋นคันนี้นะครับ L4018 SP นะครับ รถจดปี๋ 65 นะครับ รถจดปี๋ 65 ชุดยางเป๋นชุดยางของโอตานี่นะครับ ยางก็ประมาณ 85% บวกเลยนะครับ รถสีเดิมๆ ทั้งคันนะครับ คันนี้สีสวย คันนี้ใจ๊งานไปเพียงแค่ 500 ชั่วโมงนะครับ ใจ๊งานไปแค่ 500 ชั่วโมงนะครับ จดป๋ายปี๋ 65 ตวย เดือน 11 นะครับ ยับมากล้อมาก ครบหมดครับ รถสีเดิมๆ นะครับ งามอยู่ คันนี้ 439,000 นะครับ 439,000 นะ ชุดท้ายเดิมๆ โรงงานนะครับ นะ ใผหาอยู่นะครับ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงของ LCS นะครับ ผานบุกเบิก ผานยกล่องนะครับ ผานขุดมันนะครับ เครื่องตัดหญ้าของ PST นะครับ ของพูนเสมอนะครับเนี่ย มีครบทุกขนาดนะครับ ใผเซาะหาอยู่ก็โทรมาเด้อ ตี้เบอร์ 0813662756 นะครับ วันนี้ก็รถส่งไปหลายคันนะครับ ก็เดี๋ยวรอเข้าใหม่นะ อ้อ ชุดโซนด้านหลังนะครับ มี C7 เข้ามาหนึ่งคัน เตรียมเก็บงานอยู่นะครับ แล้วก็ยันม่า EF51 นะครับ ก่ำลังเก็บงานอยู่นะครับ ใผเซาะหาอยู่ก็รถมือสองนะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ โทรมาได้ตี้เบอร์ 0813662756 นะครับ ร้านอยู่อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ